บุ้งก็เหมือนกันนะ บุ้งเนี่ยวันนี้อดอาหารมาประมาณสักห้าสิบกว่าวันแล้ว นะไม่รู้มันอดยังไงฤทธิ์มันเยอะเหลือเกิน <laughs> อีอ้วนนี่ฤทธิ์เยอะมาก น้องบุ้งนะ จัดหนักนะถึงทักษิณแล้วก็พรรคเพื่อไทย ในสายตาของเขาเนี่ยนะบุ้งเนติพร นะทะลุวังเนี่ยหลายคนรู้ฤทธิ์ฮะ ว่าเด็กทะลุวังเนี่ยเป็นกลุ่มที่เหลือขอเหลือเกิน นะกลุ่มทะลุวังเนี่ยเป็น นะบางคนก็ตั้งฉายาไม่ใช่ทะลุวังแล้วพวกนี้ มันเป็นพวกกลุ่มทะลุถุงยาง เพราะวิธีคิดมันแต่ละวิธีเนี่ย มันสุดยอดจริงๆนะครับ นะปั่นป่วนขบวนเสด็จนะขวางรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยที่ไปเจรจาที่พรรคเพื่อไทยตอนนั้นก็เป็นข่าวเป็นข่าวเยอะแยะ นะครับนะเรื่องของกลุ่มทะลุวังนี่ยังไม่จบฮะ น้องบุ้งเนี่ยนะอีอ้วนเนี่ยนะฮะเนติพรเนี่ยเนี่ยพ่อแม่ตั้งชื่อดีนะพ่อพ่อแม่เป็นพ่อเข้าใจน่าจะน่าจะเป็นอัยการหรือผู้ผู้พิพากษา ตั้งชื่อลูกสาวว่าเนติพรกะว่าจะเอาดีทางด้านกฎหมาย ที่ไหนได้ นะฮะกลายเป็น <laughs> ผู้ต้องหาติดคุกนะนะพ่อก็เป็นถึงอัยการนะถึงอยู่ในกระบวนการอัยการหรือผู้พิพากษาผมจำไม่ได้ของบุ้งบุ้งสื่อสารออกมา จากลูกกรง นะครับกรมราชทัณฑ์เนี่ย เขาบอกนะโพสต์ในทะลุวังในเพจทะลุวังว่ามีจดหมายจากบุ้งออกมานะเพราะเขาทราบข่าวเรื่องทักษิณชินวัตรไปเชียงใหม่ บุ้งก็เลยบอกว่า ในสายตาของเขาเนี่ยทักษิณและแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยในสายตาของเขาเนี่ยเป็นคนที่น่ารังเกียจ ไม่ต่างจากปรสิต เป็นคนที่ไม่รักษาคำพูด นะยันจะอดอาหารจนกว่าข้อเรียกร้องจะสำเร็จเนี่ยอดห้าสิบวันยังปากดีนะ อดมาห้าสิบวัน ยังปากแจ๋วสงสัยจะกินโจ๊กไปเยอะนะอดข้าวแต่กินโจ๊ก เอ่อแล้วก็กินแลคตาซอยเนี่ยนะฮะ ก็ เอ่อมองพฤติกรรมนะที่คุณทักษิณไปปรากฏตัวเนี่ย ก็เป็นพฤติกรรมที่น่ารังเกียจน้องมุ่งว่าอย่างนั้น เอ่อไม่รู้ล่ะมีคุณงามความดีอะไรไม่รู้ตอนนี้เกียรติยศและศักดิ์ศรีคุณไม่ต่างจาก นะสิ่งมีชีวิตที่ชื่อปรสิต นะบุ้งยังสื่อสารต่อนะบอกว่าเสียดายคุณอิงลูกสาว ไม่จำเป็นที่จะต้องทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่างก็ได้ แต่อนิจจาลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น พ่อยังไงลูกก็อย่างนั้นนะนี่คือจดหมายที่ออกมานะฮะก็ผิดหวังจากพรรคเพื่อไทย ไม่รักษาคำพูดแล้วก็ผิดหวังว่าไม่ปฏิรูปนะกระบวนการยุติธรรมสักทีนะเขาจริงๆก็คือ นะเขาก็บอกว่าผิดหวังคุณทักษิณผิดหวังพรรคเพื่อไทย นะเป็นคนที่น่ารังเกียจแต่หารู้ไหมตัวเองเนี่ย นะครับคนเกลียดกันค่อนประเทศนะ คนเกลียดกันเกือบหมดประเทศแล้วมั้งนะฮะ ในกลุ่มทะลุวังเนี่ยแล้วก็ daddy เขาไม่เห็นมาเยี่ยมเลยจริงๆเนี่ยเขาเปิดให้เยี่ยมได้นะ daddy พิธาไม่ต้องอายเนี่ยมาเยี่ยมลูกๆได้นะ ลูกๆด้อมส้มนี่ติดคุกนะฮะพ่อไปนะ ไปสาธิตการดับไฟป่า <laughs> ที่เชียงใหม่ นะลูกๆติดคุกกันหมดนะฮะทะลุวังเดี๋ยวนี้เงียบเพราะอะไรเพราะเหลือหยกคนเดียว คนอื่นติดคุกกันหมดแล้วก็ยังปากดีปากแจ๋วนะสื่อสารออกมาข้างนอกได้ผ่าน เฟซบุ๊ก นะครับอยากจะสื่อสารยังไงเฮ้ยมาด่าคนนอกคุกได้อีกไอ้พวกนี้มันฤทธิ์มันเยอะไว้นี่ขนาด ไอ้อดอาหารตั้งห้าสิบวันกว่าๆแล้วเนี่ยนะบุ้งเนี่ยไม่ตาย นะแล้วก็มีคนแจ้งว่ามันไม่ใช่ไม่ตายอย่างเดียวมันไม่ผอมด้วยดิอีอ้วนเนี่ยนะไม่รู้มันอดภาษาอะไร